ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนด้วยครับผม รวมทั้ง พี เอส ซี ด้วยครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณ พี เอส ซี ทุกคนผมเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยใหม่ๆแล้วก็ พี เอส ซี ส่ง ข้าวของมามากมายซึ่งจะเป็นขนมหรือว่าเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็นผ้าถุงเป็นอะไรแต่ว่าพรุ่งนี้ผมก็ จะเอาเสื้อผ้าหรือว่าพวกขนมเนี่ยไปบริจาคแล้วก็ที่ พี เอส ซี เขาเขียนหนังสือนั้นคือว่าให้น้องลงนาฬิกาแล้วก็ ให้ น้องดอกไม้อะไรผมก็ จะทำตามสัญญาแต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาถึงใหม่ๆคือว่าผมก็ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะเพราะผม ไปฝั่งพม่าเพิ่งกลับมาแล้วก็ผมกลับมาถึงปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกว่าซึ่งจะมีหมอผีคนหนึ่งทุกคนเขาบอกหมอผีคนนี้แต่ว่ายังไม่มีพิษภัยนะเขาบอกว่า ซึ่งจะมีคนมาตักทรายนะทุกคนตักทรายแล้วก็ประมาณทุ่มเนี่ยเพราะเขามาตักทรายนี่เขา ต้องเร่งใช้เวลานั้นแล้วเขาเจอ หมอผีหรือว่าใครไม่รู้นั่งผมยาวแล้วก็มีผ้าขาวม้าอะไรไม่รู้พกหัวแล้วเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่านั่ง เขาคุยภาษาไทยได้หรือเปล่าเขาก็ถามว่าลุงมาทำอะไรมานั่งอะไรอยู่นี่ ตอนนี้ลุงเขาก็มองหน้าเฉยๆลุงเขาก็ไม่ได้ตอบ ไม่ว่าเป็นลุงหรือว่าเป็นอะไรผมก็ไม่รู้แล้วก็คนหลายคนเนี่ยให้ผมเขาเจอผมกลับมาวันนี้ปุ๊บเขามาหาผมสิบยี่สิบกว่าคนนะเขาบอกว่าให้มาพิสูจน์ดูกลางคืนว่าเขามีพิษภัยหรือเปล่าอันต่อไปเนี่ยประเทศของประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะมีพิษภัยให้เรามาพิสูจน์ก่อนที่ว่าจะเดือดร้อนถึง ถึงแบบว่าหมู่บ้านเราก็เป็นไปได้ตอนนี้ก็ มันก็ไม่ห่างไกลกับหมู่บ้านของผมนะแต่ว่าตรงบ่อทรายนี้ทุกคนแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ผมก็เคยมาปราบไอ้นี้ได้นะ แบบว่า น้องนะผมตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อว่าน้องไอ้นี้นะ น้องมาลีนะทุกคนจำได้ไหมน้องมาลีที่บอกว่าโดนมนต์ดำเนี่ย ผมมารักษาหายนะทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนดีแล้วและตอนเนี้ย จะมีอยู่ๆปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาแบบว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งไปพม่ากลับมาแล้วก็ พี เอส ซี ส่งอะไรมาผมก็ยังไม่ได้ไปให้คืนนะแต่ตอนเนี้ยจะมีหมอผีเนี่ยอยู่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าหมอผีหรือว่าหมออะไรไม่รู้ถ้าเจอของปลอมไม่เจอผมเนี่ยผมจะกระชากเลยแต่ว่าผมจะไม่มาทำร้ายเขาผมจะไปนั่งคุยกับเขาดีๆนะว่าทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเจอ คนอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะแต่ว่าอยู่ๆเขาจะมาเพราะอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีมนต์ดำหรือว่าจะเล่นไสยศาสตร์อะไรหรือว่าเขาลงมาฟังนี้และในค่ำคืนนี้ดีมากผมมีโอกาสน้องลงก็มากับผมแล้วอยู่นี่เลยคุยภาษาไทยได้คุยได้ละ
สวัสดีครับ ครับ
ชื่อน้องลงครับผมบอกดิ
ชื่อน้องลงครับ
โอเค ทุกคนตอนนี้น้องลงก็คุยภาษาไทยก็ได้ไม่ว่านะเพราะเขาไปเรียนเนี่ยยังไม่ได้เทอมหนึ่งครูเขาชอบมากเลยอยู่กับมิสเตอร์แฟรงก์กลับมามิสเตอร์แฟรงก์ก็สอนวิชาหน้าคือกอไก่ขอไข่ถึงกอนฮูแล้วก็
ได้
เอ บี ซี แล้วก็สอนภาษาไทยมิสเตอร์แฟรงก์ก็ถ้าว่างเขาก็อ่านให้ฟังกับ น้องลงกับน้อง
ดอกไม้
น้องดอกไม้นะคะอ่านให้ฟังนะแล้วก็เขาก็จำไว้แต่ว่า ใครจำไหมแล้วทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาตอนนี้ก็ ผมก็กลับมาแล้วผมต้องรีบกลับบ้านนะจะมาพิสูจน์ว่าไอ้หมอผีนั้นจะมีจริงที่ชาวบ้านเขาล่ำลือ
ใช่
ไม่ว่าเป็นอย่างเด่นซื้อเนี่ยอู้หรอ
เดเอเด
อ๋อ
เอาฮาวิมาเป็นยังไงก็คือปฏิ
อ๋อ
เดี๋ยวสิเอเดมาอะไรที่อยู่
อืม
อะไร
ขี้ นกขี้ใส่หัวทุกคน นกอะไรวะ เหม็นวะ เอานี่ทุกคนไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไป ทุกคนตอนนี้ซึ่ง ผมก็อยู่ไม่ไกลจากไอ้บ่อทรายที่เขาบอกว่าอยู่บริเวณตรงไหนผมก็ไม่รู้เราต้องตามหาก่อนนะ
แถวแถวข้างหน้าพี่
ต้องตามหาก่อน
ไม่เราต้องไปถามเขาว่าเขามาจากไหน
ก็นั่นแหละต้องไปถามนะทุกคน เราต้องไปถามเขาก่อนว่า
เขามาจากไหน
เขามาจากไหนแต่เราไม่ได้
มายังไง
มาทำร้ายเขานะทุกคน
เรามาคุย
ครับตอนนี้มันก็ติดกับ หมู่บ้านเรา
เย็นเนี้ยเขามาตักทรายแล้วเขาก็ เขาเป็นญาติกันนะญาติกับพี่ดี
อืม
เขาก็มาหาพี่ดีเขาบอกว่า
ลมพัด แต่ว่าเรามาเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขามาหาผม
เย็นเนี้ย
ประมาณสิบถึงยี่สิบคนนะครับคนที่มาตักสาย
ลมพัดแรง
เสียง ตามหาปะ เขาบอกว่าอยู่บริเวณนี้นะถ้าเรามีบุญวาสนาทุกคนเรามีบุญวาสนาเราต้องเจอ แล้วมันคือเชือกอะไรวะเนี่ย
เชื่อเลย
เชือกอะไรวะ เฮ้ย
มันติดกับไม้ด้วย
มันคือเชือกอะไรทุกคน หรือว่าเขามาผูกโคตรสมิงหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
เพราะเขา
เก่าแก่ไม่เชื่อ
โอ้มันมีน้ำด้วยด้วยว่ะ ไปไม่ได้
น้ำน้ำอยู่ข้างล่าง มันนั่งเดินตามทาง
เฮ้ยเสียงเหรอ ลุงครับ ลุง
ที่นี่มันก็ มันก็กว้าง
ที่มันกว้างกับตามหาเจอไหม
แล้วก็ แล้วก็มันก็ไม่รก
เฮ้ย เสียงเหรอ ลุง ฟังไทยก็ไม่ออก เอออาจารย์
ฮะ
คนก็เริ่มจะบอกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลุง ใช่คนนี้ป่ะ ไม่ออกได้ไงป่ะในที่ออก
ที่เนี่ยครูพัดคอยมา
ในที่ออกในแก้สมบูรณ์จ้านั่นนั่น
ที่
เดี๋ยวทุกคนผมจะให้น้องลงใส่ไปใช้นี่ดีกว่า มองนี่นะ จ้าจ้า
ใช่
คนนี้ใช่ไหม
ใช่น่าใช่มั้ง ไปลองไปถามเขาดู
ลุง
แต่มันก็อยู่ไกลกับเรา
ที่กับพูดนี่น่าจะเป็นจริงคนนี้แน่ๆเลย พกหัวใช่ไหมพักมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปเราไม่ได้
แล้วผมยาวเฟ้ยเลย
ไฟสว่างที่ไหนว่ามีลูกศิษย์เขาหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวไฟสว่างเจอนู่น
ไปเราไปดูข้างหน้าต่อ แล้วต้องไปถามเขามายังไง
ในเฮเรามันอะไร
เขาเขานั่งสมาธิเขานั่งสมาธิอยู่
อาจารย์ เออในเฮมาหรอ ฮะ
ฮะ
รอนู่นรอที่อันอะไรในเฮมาหรอ ฮะ ฮะ ยี่เฮแบบ เขาบอกเขาถามว่ามาทำอะไรน้องหลงแปลได้ไหม
อืม ก็พอได้
มาละ เออในเฮแล้วอยู่ก็มาละ ทุกคนผมถามว่ามาอยู่ฝั่งนู้นมาประเทศไทยทำไมเขาบอกว่าเป็นอะไรในบ้านหรอ
ใช่
ในแกมอพี่ในใน ในเฮรีรีไม่เฮกันจ้าหรอ ฮะ อยู่บ้านนู้นมีว่าอย่าให้คืนนะหม้อเป็นยัว
ไปดูก็คุยกับเขาอยู่นะครับ
เป็นยัวให้ ดื้อมุมมุมตาในหม้อให้ดื้อเมที่ในหม้อ
อ๋อเขาบอกที่เขาอะตรงนี้
แล้ว
บริเวณ
เราก็ทุกคนเราไม่เคยเจอหน้าเขาเลยนะเดินในแห่เจ้าเราอยู่อู้แล้วประเทศไทยนานแล้วนะ ได้ที่ไหนในชีวิตก็
ไม่เคยเจอเลยนะพี่
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ ในแห่เจ้าหรอ
อะ เขาบอกคนเดียว
คนดีแล้วน้ำมัดอาวิ ทุกคนเขามานั่งอะไรดูยังกับเจ้าแม่ก็ มีอะไรไม่รู้นะดู มีผีเสื้อเขากาไม้ในมือได้ไงไม่รู้นะทุกคนดูเลย ดู เขาน่าจะเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายเราก็ไม่รู้นะ โดนในเฮกระเจ้าหรออาจารย์ในแก้อาจารย์ ไม่หรอ ในแก้อาจารย์อ่ะ
เขาฟังไม่ออกพี่ เราต้องคุยภาษากะเหรี่ยง
เออในในเฮเป็นในเฮลมตาหรอ
อ๋อ
มาคนเดียว
มาคนเดียวเดินมากับค่ะ
เดี๋ยวมาค่ะ ดอกหนูอาจารย์ปลีดอันนั้นมีบ่า
อ๋อเขาบอกเขามีของดีเขาไม่กลัวเลยนะ
อ๋อ
ลองถามเขาเดินมาแล้วเขามากันอะไร
มือหรอ ผีเสื้อทุกคนดู เวยเฮ็ดดีๆเออ นมาบ้านดูเป็นยอแถวหมุ ปัสสาวะยอ
มามุเลยอยู่เลยอยู่รออยู่ตัววี
พี่ดู
อืม
มามาเลย
ก็บอกอี เขามาที่จะ
อืม
ทำยังไงยามันนี่
มาอยู่ที่นี่อย่าทำร้ายพวกคน
อืม เรามาพิสูจน์ดูนะทุกคนเรามาคุยคุยและจากับเขานะทุกคนเขาบอกเขาอยู่ลึก ของเขานะเขาไม่เคยทำร้ายคืนแล้วเขามาเนี่ยเขาก็นั่งสมาธิหรือว่าเขาน่าจะมีอะไรสักอย่างนึง จะไม่ทำร้ายคืน
แต่เขาบอกเขาอยู่นานเนี่ยแต่ไม่เคยเจอเลยนะ
เนี่ย ก็ไม่เคยเจอนะหรือว่าแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยนานๆจะมาเจอทีแต่ว่า หรือว่าเรามีบุญวาสนามาเจอเขาแต่ว่าจะเป็นอาจารย์ของผมก็เป็นไปได้แต่ไม่ใช่อาจารย์นะเพราะ
อืม ถ้าเขาเป็นคน
บางครั้งเนี่ยอาจารย์อาจารย์ของผมบอก พี เอส ซี ทุกคนนะอาจารย์ผมบอกว่าจะมีอาจารย์คนหนึ่งแบบว่า มาเป็นโชคชะตาถึงจะเจอเขาได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเขาเป็นคนดีเราก็ต้อง เป็นลูกศิษย์เขาพี่ต้องขอเป็นลูกศิษย์เขา
เออ ไม่ใช่เป็นโยคีหรอวะ
อยู่มาเลยอยู่มาเลย
อืม
อ๋อเขาบอก
ทุกคนเรามาดีนะเรามาพิสูจน์ดูไอ้หมอผีนะแต่ว่าหมอผีนี้ฟังไทยไม่ออกทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรเขาก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้เขานั่งสมาธิยังกับทำอะไรสักอย่าง
เป็นเป็นเป็นกะเหรี่ยงเป็นกะเหรี่ยง
ดูทุกคน เราไม่ได้มาทำร้ายเขาถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวนะ
เอาเอาเอาบะหมี่เลยเอาบะหมี่ที่เลย
ได้กินข้าวยัง น้องอ้อบ้านมีอ้อบ้านทีอ่ะ
ยอมีวันนี้หนึ่งนี่
ฮะ
โอ้ไม่ได้กินข้าวเป็นอาทิตย์ละน้องอ้อมีอ้อที่หรอ
แล้วขี้นี่บัวแกช่วย
จะกินข้าวกินอะไรเปล่าอ้อมีอ้อที่หรอ เขาบอกเขาไม่กินทุกคนเพราะ เขาบอกว่าเขานั่งสมาธิก็ มีเทวดุตเทวดาอะไรให้เขากินนะ
โอ้
ยอดที
ฮะ
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะกินแต่น้ำนะ ไม่รู้ว่าน้ำอะไรผมก็ไม่รู้ คนดู ดูนะ ไอ้นี่อาจารย์หมอผีกันเลี่ยงนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจับ
เป็นคนดี
มาดีว่ามาหลายเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นะ ไม่เคยเจอด้วย
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ทุกคนแล้วลมก็เริ่มจับพัดเลยนะเขาใช้กระถาอะไรรู้ป่ะ
ใช่ พัดแรง
นี่นะทุกคน ถามว่าเรากลัวเราไม่กลัวนะทุกคนเนี่ย ต้องดูให้ทั่วนะลูก
โอเค
โดนอู้โดนชอบโดนอู้เพเหรอ ฮะ โดนอู้เพเหรอ
อยู่นี่แต่ตัวนี้นี่นี่นี่
ทุกคนเขาบอกว่าอยู่ได้ห้าปีแล้ว
ฮะ
เฮ้ยใช่เหรอ
แล้วที่นครเนาะ
这个体เลย
ใช่ป่ะ ลมเริ่มพัดแรงขึ้นว่ะ มาในเฮดอีกแล้วเหรอ
ตรงนั้นก็เฮ็ดเยอะเลย
ทุกคนเขาบอกเขามาคนเดียวนะแต่เราไม่เชื่อใจนะเพื่อ ยังกับมองอะไรไม่ค่อยเห็นวะเป็นอะไรวะ
รู้
ถอยดิ
มัน
ทุกคน
มันเหมือนมันไม่ธรรมดา
ว่าไม่ธรรมดา
รู้รู้สึก
เขาใช้คำพูดนะ
บ่
เขาใช้คำพูดว่านะ
เขาบอกเงียบ
ละมาดีเด้อไปแฮกกี่หรอ ยังกับมองอะไรไม่ค่อยชัดว่ากระท้องอะไรวะถอยก่อนนี่ มองอะไรไม่ชัดเลย ไม่มีนะทุกคนยังกับผมเข้าใกล้แล้วเขาใช้ อะไรไม่รู้ ยังกับมองอะไรหน้ามืดตามัวอะไรทุกคน
แล้วก็ลมแรง จู่ๆลมก็แรง
ทุกคนครับผมตอนนี้ผมมาพิสูจน์ดูนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือว่าคนคนร้ายผมก็ยังไม่รู้นะเพราะผมยังไม่
เขาบอกเขาอยู่ได้นานห้าปี
อยู่มาห้าปีเขาบอกอยู่มาห้าปีแล้วไม่รู้ว่า
แต่ไม่เคยเจอเลย
เราก็ไม่เคยเจอนะไอ้บ่อทรายเนี่ยผมก็ไม่เคยปราบไอ้นี้อยู่นะหรือว่าจะเป็นไอ้หมอพี่คนที่ผมข่าวผมมาปราบแล้วบาดเจ็บหรือว่า เขาแบบว่าไปเรียนรู้วิชาหรือว่าทำให้ผมดำขึ้นมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาใช้คำพูดของเขาเนี่ยทำให้
แล้วว่าพี่เออจำได้ที่เราเคยปราบ
หวาน เคยปราบอยู่นั่นแหละ
ไอ้นั้น ไม่แล้วเขาส่งเขาฝึกลูกศิษย์เขาอะเลยจนจนเป็นวิชาเงี้ย
ไม่ ไม่รู้ดิ
แล้วก็เขาก็จะมาเล่นงานแล้ว
อืม แต่ว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ มาท้าทายเขาถ้าเขาคิดว่าเก่งวิชาคมนะ ก็อาจารย์ดุงก็จะลองดูกับเขานะเราไม่ได้เก่งกล้า เนี่ย ทุกคนผมต้องตั้งสติก่อนเมื่อกี้หน้ามืดนะทุกคนมาเป็นอะไรไม่รู้นะไปอยู่ใกล้เขาเนี่ย เขาใช้คาถาอะไรเนี่ย
ลองไปถามเขาว่าเขามีอาจารย์ไหมเพื่อจะเป็นอาจารย์คนเดียวกันกับที่เราเคยปราบไง
เอาเนี่ยแค่อาจารย์มาตาหรอ
လေ
เอ๊ะนะอาจารย์อู้บะ
ฮะ
ဦးရှိလေ
อาจารย์ไม่มี
ဒါလည်းကိုမယိုလို့
อ๋อ
ก็บยออ๋อพม่านี่วะก็บยอนี่พม่านี่วะ เดินในให้มามั้ยหรอ
ဒီဟဲရှင်တို့
ทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดีนะ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ได้ดูนะมีดอาจารย์เนี่ยถ้าเขาจับขึ้นมาเนี่ยเขาจะร้อนตัวแล้วเขาจะ โยนทิ้งหรือว่าเขาจะวิ่งหนีก็เป็นไปได้นะ
ดูแล้วพี่มันเขามีของเนี่ย เนี่ย
ครูบาอาจารย์ทั้งเก้าท่าน ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องพิสูจน์ความจริงแล้วก็ให้เขารับรู้ไปว่าถ้าเป็นคนดีเขาจะไม่หนีถ้าเป็นคนร้ายคือเขาจะจับมีด เล่มนี้แล้วก็ เขาจะร้อนตัวแล้วว่าเกิดอะไรสักอย่าง อีเออเคยไป
လေ
ทุกคนผมจะเอามีดมาพิสูจน์ความจริงนะ อืมพ่อจะมา ดูเขาใช้คาถานะทุกคน
อุ้ย บาโนมีป่ะ อุ้ย วิชาเก่งกล้ามากพี่ โอ้ สุดยอดเลย
แสดงว่าเขาเป็นคนดีนะทุกคน เขาไม่ได้เป็นคนร้ายนะทุกคนเราพิสูจน์ให้เขาดูละ เมื่อมีดอาจารย์ในสัญญาเออเคยอาจารย์ก่อน รู้จัก
เอาได้กับสิ่งใหญ่
ในสัญญาเคยอาจารย์ก่อน
เอาได้กับพ่อนี่
这样子，
ดูทุกคน
อุปยาเนี่ยมันสิ่งใหญ่เนี่ยอุปยา
我的西哥。
เอาได้สิ่งใหญ่
เขารู้หมดทุกคนอาจารย์มีอยู่เก้าคนเขาบอกนะพูด คือคนนี้น่าจะเป็นอาจารย์ของเราหรือเปล่า เออเนี่ยเฮเลเออก็ไปยอเนี่ย ไม่หรอ ฮะ เนี่ยแล้วก็ไปยอ ทุกคนเขาบอกอาจารย์น่าจะเป็นอาจารย์ที่ ที่อาจารย์ผมเคยบอกน่าจะมีอาจารย์คนหนึ่งอยู่ๆเนี่ย วันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าโชคชะตา
หาหาดูยากเขาบอกหาหาดูยาก
หาตัวยากน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
จริง
ผมว่าน่าจะใช่นะ
ในวิชาเขาก็เก่งกาจนะพี่นะ
เก่งกล้าพร้อมมีเนี่ย
จับมีดเมื่อกี้โหไม่เป็นไรเลย เขาเป่า
ทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะมาเจออาจารย์คนที่สิบของผมแล้วนะแต่ว่าน่าจะใช่เว้ยลบเรามาเคารพเขาคนนี้
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะน่าจะเป็นอาจารย์ที่ผมตามหา
แล้วเราก็ต้องขอไปลูกศิษย์เขา
หรือว่า น่าจะเป็นคนนี้แหละ เพราะน้อยมากที่ผมมาเจอกับอาจารย์แบบว่าอาจารย์เคยบอกผมเลยนะ จะมีอาจารย์คนใดคนหนึ่งนะ แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยเขาจะมาโผล่ขึ้นมาแถว ประเทศไทยนะเดี๋ยวกล้องอาจจะดิ้น หรือว่าอะไรนะ บังไม่อยู่อ่ะลมก็พัดแรงว่ะ
แรงแรงจริงดิ
มานี่
ตัดไม้ทิ้ง
อาจารย์ เอออย่า
嗯，
เอออย่ารอน้องหลงเนี่ย
你เลย
อาจารย์ดูอาจารย์ดู ไอ้นี่น้องหลงน้องหลง คนเขานั่งสมาธิหลับตาดูก่อนนะเขานับอะไรไม่รู้นะดูนิ้ว
你里你就咋嘞？
อืม
你给要你，
อืม
个娘。
อ๋อเขาบอกเราเป็นกะเหรี่ยงเขารู้ด้วยนะทุกคน
เออที่เราเพื่อมาเกี่ยวนะเอออันนี้คือ
没
คือคือคือตะบอยละ
ก็ตะเก
我去
มาที่
ทุกคนเราจะคุยภาษากะเหรี่ยงก่อนนะทุกคนแล้วก็
ขอแดง
เอออย่าตะแกเออเนี่ยลูกศิษย์เอออาจารย์เนี่ยหมอนั่นเนี่ยคนที่สิบเนี่ยมีนะก็เนี่ยมีแล้วชีเออะ
你们去爱豆，去爱豆。
เอออาจารย์ ใช่ทุกคนโอ้โหตามหาเจอแล้วอาจารย์
โอ้บ้าบ้าพี่
โอ้ใช่เลย
你这地里亏着呢，
ชีเอดูใช่เลย
你这地里也亏着呢。
โอ้โห คุยกันในทีวีเจอหมดแล้วเก้าทุกคนอาจารย์คนที่เก้าผมเจอหมดแล้วคนที่สิบคนนี้เลยใช่แล้วมีเหรอ
这里，
ชีเอดูวะ
这里，
ไม่รู้
嗯。
ไม่รู้เลย
อาดาบ้ามาละ
เฮ้ย พี่ลังยี กูน่าดิ
ทุกคนเขาบอกน้องหลงเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่ไม่มีพ่อแม่นะเขาบอกเขาไปเจอมาข้างป่าเขารู้ได้ไงไม่รู้นะเราไม่เคยเล่าให้ฟังแล้วอยู่ๆเขารู้ได้ไงว่าผมเนี่ย แล้วก็ มีวิชาคมเก่งกล้าแต่ว่าเราก็สู้เขาไม่ได้นะเพราะอาจารย์
ไม่เคยบอกเขาด้วย
ดูทุกคนแล้วพระอาจารย์ก็เริ่มจะ เออ ทุกคนผมจะพาอาจารย์กลับไปอยู่กับผมเออในกี่อู้ตัวอย่างอ่ะ
อยู่ไปอยู่ไป อยู่บ้านบำเพ็ญ
บำเพ็ญ เขาบอกเขาจะไม่ไปนะทุกคนเขาจะนั่งตรงนี้ เอานี้
กู กูดูที่นี่ดูอยู่กับมา
เขาบอก โนอุ่นนี่เป็นนี่แหละอาจารย์
กูได้ยินนี่อยู่กับมาโล
เขาบอกว่าเขาจะอยู่อีกห้าปีแล้วก็จะหายตัวไม่รู้ว่าจะไปไหนไม่รู้นะเออเนี่ย ทุกคนเขา เราไม่ต้องรบกวนอาจารย์แล้ว เอาไปใช้นะ
นี่เปิดไปจอกันด้วย ตรงนี้
อันนี้ทุกคนซึ่งผมมาเจออาจารย์กะเหรี่ยงคนที่สิบที่อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังนะว่ามันมีจริงอยู่แต่ว่าถ้าเรามีบุญวาสนาจะเจอเขาถ้าผมเจอแล้วจะมีบุญวาสนามากกว่านี้นะแต่ไม่นึกไม่ฝันว่า
จะมาเจอ
ที่ชาวบ้านเขาล่ำลือว่าเขาไม่ทำร้ายคืนหรือว่าเขามาตักสายเนี่ยอยู่ๆโผล่ขึ้นมาแต่ว่าเขามาอยู่ตรงนี้ ห้าปีกว่าแล้วนะผมก็ยังไม่เจอเนี่ย ตอนนี้ผมมาเจอนะน่าจะเป็นอาจารย์คนที่สิบผมก็เป็นไปได้ อยู่ๆเนี่ยเขาก็แบบว่าคุยดีหรือว่าอะไรผมคิดว่าจะเป็นคนร้ายที่น่าได้เขาเป็นคนดีทุกคนนี่ ดูนะ เขาเรียกว่าอาจารย์กะเหรี่ยงของแท้นะทุกคน เราจะไม่ลบหลู่แล้วก็เราจะไม่ยุ่งกับเขา เอาเนี่ยเดี๋ยวเรา นี่นะทุกคน เนี่ยอาจารย์ เอาเฮ้ย น้อง
จ้า
หายเดี๋ยวหน้าตาตาเลยวะ ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไป เฮ้ย
นี่ดูดู
หายไปไหนวะ เฮ้ยเขียนนั่งอยู่นี่เลย นู่นนู่นนู่น
จ้า
นู่นนู่นจ้าจ้า
เรีย
ถือกล้องดีๆไหน
เมื่อคืน
นี่นี่เมื่อกี้เขาเดินมาฝั่งนี้ ส่งดีๆดิไปฉายยิงดิ หายไปไหนวะ ทำไมชั่ว ฮะ
ที่เงียบอ่ะ เฮ้ยดิป่ะ โอ้ยใช่แล้ว
อาจารย์ อาจารย์อยู่ไหนอาจารย์ ผมอยากจะอยากจะได้ของดีจากอาจารย์อะมีเปล่า เย้ตอนนี้ตั้งกี่เดือนนะเนี่ยอู้ก่อ ฮะ อาจารย์
มากกว่าทีนี้
หายไปไหนวะ เฮ้ยมันแค่ ยืนหัวเราะตรงนี้แล้วก็ยังกับคนเดินวิ่งอะนะ
เดิน เดินหน่อย
ดู
ไม่รู้ ได้หายเลย หาตัวไม่เจอ
ดูพระอาจารย์ดิพระอาจารย์ก็ครึ่งซีกเลยนะตอนเนี้ย
หายไปเลย
ถ้าเรามีบุญวาสนาซึ่งกันและกันต้องเจอนะทุกคน
หาตัวยาก
อาจารย์ เออแต่ละดู เอออาจารย์
หายไปเลย ที่นี่มันก็ไม่ได้ลงนะ
เสียง เสียงอยู่ข้างล่างปะ
ไม่เจอ เมื่อกี้ตรงนั้นนะที่เขานั่ง ตรงนั้น ก็ไม่เจอ
ฮะ
กลัวจะไม่ได้เจอเขาอีกดิ กลัวอย่างนั้นนะดิ
ไม่รู้ดิ เราจะขอของดีกับ อาจารย์
กล้องพี่
หุ้ยอะไร เสียงมาจากไหน
พี่เป็นไรพี่กล้องมัวพี่
นู่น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  ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้องเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ นู่นนู่นนู่นเจอว่าอยู่นู่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กองมัว
เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อหายแล้วพี่
นู่นเร็ว เราจะของดี
เร็วเร็ว
ที่มันเก็บ อาจารย์
เขาแอบไป
ขนาดอาจารย์นี่ไม่ต้องแอบแล้วมั้ง ที่อยู่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ หาตัวยากด้วย แล้วเขาเขาแบบพี่เขาแบบเขาทดสอบเราอยู่ปะ
ไม่รู้
แบบเขาทดสอบเราอยู่อย่างเงี้ย
ลองใจเรารู้ป่ะนะแค่เรามาดีนะ
ไม่รู้เลย
เฮ้ยไปไปเดี๋ยว เรารีบกลับไปดีกว่าโอกาสหน้าเราต้องมาอีกรอบ
ต้องหาตัวเขาก็ไม่เจอ เหมือนเขาทดสอบใจเราอย่างเงี้ย ครับอุลโลคิดู
เดี๋ยว เดี๋ยวมันมัน กองดินก็ต้องขอโทษ พี เอส ซี ด้วยนะ
ตัวยากจริง
ก็สวัสดี พี เอส ซี ทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมก็มาตามหาความจริงครั้งนึงที่ชาวบ้านแถวหมู่บ้านผมเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยแล้วผมก็ได้เจอมาคุยจาเขานะเขาเป็นคนน่าจะเป็นอาจารย์คนดีแล้วก็เป็นอาจารย์ของผมก็เป็นไปได้คนที่ คนที่สิบนะทุกคนแต่ว่าจะอาจารย์ของผมทุกคนเนี่ยเคยเล่าให้ผมฟังแล้วก็อาจารย์คนที่ไป ซึ่งอาจารย์ใหญ่ของผมคือว่าอาจารย์หญิงผู้หญิงนะที่เราไปไหว้หัวหมูนั่นนะเขาบอกว่าจะ หลังจากที่ผมถ่าย YouTube เสร็จทำอะไรเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าจะมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งคือว่า เขาไม่ได้มาตามหาแล้วนะแปลว่า เขาจะมาให้เราเห็นนะแต่ว่าถ้าเรามีบุญวาสนาคือว่า
มันมันเขาลองใจเราอย่างเงี้ย เขาจะสู้
น่าเขาจะลองใจหรือเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็มาตามหาความจริงนะทุกคนถามว่าเรากลัวไหมเราก็ไม่กลัวนะเพราะ อาจารย์คนนี้น่าจะเป็นคนดีแล้วก็ไม่มีพิษภัยอะคือนะเพราะมีคนมาเจออยู่หลายคนแล้วแล้วไม่เคยทำร้ายกันเขามาเจอเนี่ยคนที่มันตัดสายเนี่ยบอกว่าเขามาคุยเนี่ยเขาก็หันไปไม่คุยกับใครเขาก็นั่งสมาธิอย่างกับปกตินะ แล้วพอมาคุยกับเขาเนี่ย เขาก็รู้ว่า ผมเป็นยังไงน้องลงเป็นยังไงมาจากไหนมาจาก
แล้วเขารู้อาจารย์เราหมดเลยนะทุกคน
เขา อืมแล้วเขารู้อาจารย์ผมเนี่ยมีอยู่เก้าคนเขารู้หมดน่าจะเป็นอาจารย์ที่ ผู้อาจารย์ผู้หญิงผมที่ ถวายหัวหมูแล้วก็ที่ดวงวิญญาณนั่นเขาเล่าให้ผมฟังนะหลังจากนั้นอ่ะเขาจุดธูปจุดเทียนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งคือว่าเขามีของดีเก่งเก่งเหมือนกับเรียนวิชาเหมือนกันหมดนะทุกคนอย่างกับเราไปเรียนเนี่ย ครูคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ลูกศิษย์เขาสิบกว่าคนเนี่ยเขาสอนวิชานั้นวิชาเดียวกันหมดแต่ อาจารย์คนนี้น่าจะมีวิชาเก่งนะขนาดมีดอาจารย์ที่ลงคาถาไว้เรียบร้อยเขาใช้มือเนี่ยจับอย่างเนี้ยมือเขายังไม่เป็นไรยังไม่บาดเพราะมีดเนี่ย ลงอาคมไว้เรียบร้อยนะทุกคน
แล้วก็มีเนี่ยเขาจับทีเขารู้ทุกคนอะว่าอาจารย์คนไหนจับมั้ง
อืม ใช่ใช่เขารู้หมดเลยทุกคนเอาอย่างเงี้ย ในค่ำคืนนี้ผมมาพิสูจน์ให้ พี เอส ซี ได้รู้ความจริงอีกครั้งนะแล้วโอกาสหน้าเนี่ยผมจะมาขอของดีกับเขาไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือว่าหรือว่าจะเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายผมว่าน่าจะเป็นคนดี ไม่น่าจะเป็นคนร้ายนะทุกคนเพราะไอ้หมอผีหมอผีคนเนี้ยหรือว่า บอกเป็นครูบาอาจารย์ของผมก็เป็นไปได้นะเพราะ ดูจากลักษณะการคุยหรือว่าอะไรเขาคุยแบบ นิ่มมากหรือว่า พูดได้คำเดียวผมไม่อยากจะคุยเยอะทุกคนเพราะผมเชื่อในสิ่งที่เห็นผมเห็นในสิ่งที่เชื่อเขาไม่ทำร้ายเราเราไม่ทำร้ายเขาต่อให้เขาจะเป็นคนดีหรือว่าคนอะไรจะเป็นอาจารย์ของผมคนที่สิบก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หรือว่ามาปลอมตัว มาคุยดีกับเราทำให้เราอย่างนู้นอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไร ผมอะ พอมีของดีติดตัวอยู่แล้วผมมาล่าท้าผีมาทุกที่เนี่ยผมต้องมีของดีติดตัวแต่ผมจะ
เขาจับเราได้หมดแล้วแล้วว่าเรามีอะไรมั้ง
อืม ใช่เขารู้
เขา
ผมยังผิดสังเกตว่าเขารู้ได้ไงว่าอย่างนู้นอย่างนี้น้องลงเนี่ย มาจากไหนมาจากไหน
แล้วเรา
อาดาซิง
สัญญาณเลอะ
รู้หมดเลย
แล้วแล้วก็ก็จับได้นะเรามีไอ้เนี้ยอย่างงี้อย่างเงี้ย
นะ อืมเขารู้หมดนะทุกคน เอาอย่างนี้กว่าเดี๋ยวต้องขอลา พี เอส ซี ก่อนนะแล้วก็ต้องขอบคุณ พี เอส ซี ทุกคนหรือว่า สองสามคนหรือว่าโค้ด พี เอส ซี ที่ส่งซึ่งเป็นไฟฉายยี่ห้อนี้ก็ ก็อาจจะดูแบบว่า ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะไม่รู้ว่าใช้แต่ผมก็ลองดูเสร็จแล้วนะทุกคนเนี่ย แต่ต้องขอบคุณ พี เอส ซี ด้วยครับผมแล้วก็เสื้อผ้าหรือว่าผ้าถุงอะไรเฮ็ดดีป่ะ
ดีก็
มาถึงแล้วนะทุกคนผมว่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านใหม่ๆนะทุกคนผมอยู่ฝั่งพม่าเพิ่งกลับมาถึงแล้วก็จะมี จะมีอยู่สองลางแล้วก็อีกลางหนึ่ง
บบลิฮิเมื่ออย่างเงี้ย
อืมแล้วก็
เลเลอพูลิมัดมาเลย
อืมเราจะไปบริจาคผ้าถุงให้กับ ป้าคนที่แบบว่าลูกชายเขาตอนเนี้ยลูกชายเขาเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่บ้านผมหรือเปล่าเพราะผมว่ากลับมาถึงผมก็รีบมาตามหาความจริงนะน่าจะอยู่ที่บ้านผมแล้วก็ ตอนเนี้ยอยู่บ้านผมไม่ว่าแล้วก็แม่เขาเนี่ยคือว่า เช่นคนหลังเขาก็ไปช่วยนู่นช่วยนี่แล้วก็อยู่
อืม ไปไปช่วยเขาอยู่
อืม เพราะเราก็คุยกับแม่เขาแล้วไม่ต้องกลัวอย่างนู้นอย่างนี้พอลูกชายเราทำงานตกเย็นมาเขาก็อาจจะขี่รถไม่เป็นผมก็ให้คนแถวบ้านผมเนี่ยขี่รถพาไปหาแม่เขาแล้วก็กินข้าวร่วมกันแล้วก็กลางคืนมาบางครั้งนอนกับแม่เขาเช้าขึ้นมาผมก็ให้
ไปซื้อน้ำส้มอะไร นี่แหละ
ไปทำงานนะทุกคนเอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนที่สนับสนุนเข้ามาซื้อเสื้อผ้าหรือว่าสนับสนุนไฟชูไฟฉายก็ต้องขอบคุณขอให้บุญวาสนาที่ พี เอส ซี ส่งมาให้ก็ได้บุญด้วยกันทุกคนนะไม่ต้องห่วง อีกไม่กี่วันก็เลขที่ พี เอส ซี ต้องการก็น่าจะมีอยู่ในใจเลยนะที่ผมไป ถวายหัวใบนี่นะ ใบเส้นให้กับหัวหมูนั้นเป็นเลขที่ดีความหมายมาได้นะแต่บางคนอาจจะไม่รู้ก็มาเป็นความหมายได้ทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่า หัวหมูกี่ลูกแล้วก็ผลไม้เท่าไหร่เท่าไหร่ดีเป็นเลขได้นะทุกคนผมจะไม่พูดให้ฟังเราไม่จำเป็นต้องไปขอที่อื่นขอแค่ว่าเราตีความหมายได้คือว่า มันอยู่ที่บุญวาสนาหรือว่าอยู่ที่ดวงก็แล้วกันเอาเนี้ยต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนในค่ำคืนนี้ผมวันนรงค์ก็ต้องขอลาก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ